มา
ถอยมาอีก
มา มาปลุกข้าวหวานนี่
เนี่ย
มากิน
สาวน้อยสบายดีพี่น้อง
วันนี้เลี้ยงโตะจีนลิงค่ะ
ด้วย
สวัสดีพี่น้อง อาหารของคน
วางโทรศัพท์ก่อนสวัสดีจ้าอะไร
อืมสวัสดีจ้านะ โนโนโน อาหารของคนเกี่ยวเข่านะคะ
นอนตื่นนอนไหม
แต่ผลไม้ โมโหสิกินยังเบื่ออาหารซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
ใครก็บ่อยาก
อันนี้สดๆจากต้นนะคะยายกีมาให้เหรอเนี่ย
จักแต่มือแรง จักแต่ ยายนี้นี่แหละของยายนี้นี่แหละ
เหรอ
นายอันนี้
เจี๊ยบบอกไม่ใช่เจี๊ยบนะ เจี๊ยบบตุ
นี่คนนี้แบบแบบเมื่อกี้นี่
เจี๊ยบบอก
อันนี้นี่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 
เจี๊ยบกระเทยข้าวนั่นเหรอ
นี่อยู่เทียบนะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลนเด้อนี่นั่นน่ะ
โอ้ยายนี้แล้วเราได้ยายนี้กินแล้ว
อาหารของคนเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็บ่มีผู้เว้านะ เมื่อยเด้อมขี้แขวอยู่บ่มีผู้ให้ป้อย เกี่ยวข้าวได้สองให้เกี่ยวกับปัญญาขัน
เดี๋ยวเขาสองคนวันนี้ยายนี้เอาแต่ลานกับนักค้าแหละ
ยามเกี่ยวนะบ่ยินบ่ได้คือคืนคือตอนดำนะพี่น้องเอ้ยเลยเมื่อยให้กับเมื่อยบ่มีผู้ปะ
มืออื่นคนใดคนสิลายนี่
ซุ่มไปตลาดกันยังบ่ทันมา เกี่ยวข้าว
โอ้ยยืมนะมาโทรหาแม่มะ เบอร์ป้าโทรหาแม่ตูน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะคือของกินค่ะ อืมหวาน
กล้วยนี่มันยังกินบ่
มันกวนมันก็พิษไปแหละ
บ่ตัวนี้ยังไข่อยู่กล้วย
อืม เขาก็ผลไม้นี่แหละค่ะ
ยังกินข้าวอยู่เฮียน
แต่สิอยากกินเฮียงเบื่ออาหาร
มาจะตูนใดลงมาดอกนั่งกินกัน ลงไปเลยบ่มา
เกี่ยวเขาสองคนกับบรรยากาศคือผิดกันนี่ไม่ได้ว่าได้จ้ากัน จริงเหรอ
ลงไปลงมัน อืมมานี่ เร็ว
มันดีแต่มันล้มคันมันบ่ไม่ล้มมันเป็นล้มหรอกค่ะ
ไป ตั้งลมแห้งอยู่เลย
อืม
ตึงเจี้ยงยันแล้วอยู่เนาะ
อืม
กินเข้าไปหลายๆ บ่ายโมงเลยได้นี่ก็ไว้อยู่แล้วโอ้เดินไปเสียงพุ่นเดินไปเสียงเออป่าพุ่นพุ่นพุ่น
นั่นเป็นเรื่องแบบ
พุ่น
นั่น
เป็นเอเล่อยู่คืออึ่งนี่มานี่ ไปไหม
ลงไปนอนอยู่ในเถียงนาจน
พักกันรับคนตาม
จนหนาว นอนยังมาเปลี่ยนชุดนะคะ
มันหนาวๆอันยุงมันยังมันแน่ๆๆอยู่ในหู
วันนี้เป็นทั้งชุดนอน แล้วก็ชุดทำงาน
ตามเวลา
จบค่ะที่ข้านซักเครื่องซักผ้าก็ตาย
เครื่องซักมันน่ะบ่ตายมันเครื่องปั่นหมาตาย
ชุดนี้ใช้ทนนะคะ ชุดนี้จากพี่นายนะคะ นี่ค่ะอาหารมาเนี่ย กล้วยนะคะ กล้วยใหญ่ๆ กล้วยตุ้ยๆเอาให้เมื่อนั้นแหละกับพลวีกับเต้เถ่าเคยเถ่า
ประตูแกงน้ำใหม่ทำบริตักขึ้นมาให้ เขาแกงเป็นตะแสบกับลูกประตูน
ใช่
ยันว่าอยาก
อือหือ หวานหอม
ต้องขอพันนะ ขอพันกับเจน้ำมันแสบ
จำนวนใหญ่ๆครับ
มันสิออกมาเป็น หน่วยดังๆน้อยๆหอมๆบอกให้เอาวันแต่เราบ่เอาเลย
แปะแบ่งให้บางนนท์อยู่ป่ะจ๊ะ มื้อนี้เงียบค่ะ พนักงานบ่อยู่ พนักงานยังเงิน บ่ขายตลาด
มาดูโทรหาแม่ก่อน ฮะ ทีนะ โทรศัพท์นั้นมาดูจะโทรหาแม่
นะกับตัวป่วน
ตื่นนอนมาแล้วเป็นเซ่
งอไงขาใหญ่ ลงไป
บ้าเด็กคือลง
มากเดียวก็ยุ่งค่ะ ลูกเดียวก็อิ่ม เอาแห้งแบบนี้เลย แห้งกว่าเมื่อวาน
หากินหมูกินขี้หมูยังไปทางนั้นเนาะ ถ้านอนอยู่ในเตียงนอนเนี่ย นี่น่ะว่าแมงได้แมงได้
ปีนี้นะเต็มเต็มแล้วค่ะเขาเลี้ยงหมูอยู่ทั้งเทิงนี่ล้มโซยลงมาแล้วก็อืม
ได้มันผ่านมายังไม่ได้กินกันเลยเนาะ
มันเป็นอันจะกิน
มันไปทางหุ่นในเตียง
แล้วผ่านมันล้มมันก็โอเคอยู่ ให้มันสงับนะแห้ง
กินบ่ค่อยลงก็มา
กินจะได้ ถ่ายสะดวกนะคะกินผลไม้
ยายละว่าวาน ยายอีกร้อยละวาน
อืม หวาน
มันเน่าต้องเที่ยวในไปว่าน โอแซ่มันก็เปรียบพูดน้ำพูดน้ำ
ตัวหมากป้อมนะโอ๊ยบ่แซ่บเด้อตำกับบ่แซ่บ
มันเป็นเนื้อแข็งๆนั่น
ตำกับบ่แซ่บบ่สู้กับบ่แซ่บ บ่มียามแซ่บ
อันนี้เนื้อมันลายเห็นไหม
พันอะไรคะฮอลแลนด์นะ
ปีนะ
พันอะไร
มันฮอลแลนด์มันก็มักตัวน้อยๆเนื้อลาย
ฮอลแลนด์คือจิรัตนะ ฮอลแลนด์ โอ้ อืมของ
โอ้ยยายนี่ปวดขาเลยพี่น้องเอ้ยเอาลานี่กัน
เอาร้านกับปวดขา
ไหวแล้ว โอ้ยามมันมีแข้งปั้น โอ้ยปวดขออนุญาตเลยพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะไว้ครับ
ปวดแห้งเลยกัดตุดๆอยู่
ไว้พญารัตตัด ตามแมลง
ยืนเกี่ยวเข่าชื่อกันยืนนิ่งๆกันหน่อยพี่น้องสิไปก้มดัก
อืมอืม อืม
เราจะเห็นนั่นมาอยู่ตรงป่าไหมไหม มามามาต้องเห็นมามามา มามาต้องหาไปตูนก่อนได้มาลงมาใส่ได้
อืม ไว้ไว้แม่มาหัดใจแล้ว
มาดูสั่งให้แม่ซื้อนมนี่เร็วๆ
แล้วเอาแม่เอาสอบน้ำกินแซ่บๆมากินดู
ไม่มียังเท่านั้นเป็นแต่แซ่บ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโทรหาแม่ตูนดูเขาเดียวลูก
ตอนนี้นี่จะกินแต่หมากไหม เบิ่งนะเจศรีกินข้าวกับหมากไหม
ป้าลุงสิติโอ้ยตายว่า
อืม อืม ว่าแพงดอก
สอนให้หลานเล่นโทรศัพท์ไปนี่
มันต้องสอนค่ะเด็กหน่อยกูมือนี่มันเห็น
จับโทรศัพท์ก็เป็นแล้วเฮ็ดเป็นบ่กูอย่างนี่เป็นเสื่องอะไรนี่
ก็ใช่ ไหวดี
เขาโทรมาก็ให้
เป็นโรคจนโต
เนี่ยแบดหมด
อ่ะบังคับจักลูกคะ
อุ้ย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 มาพี่มาพี่มาพี่ไม่ไม่
มาเด้อมาเด้อแม่มาแล้วไปจ้ะ
ลงมา ในอีเมลมาแล้วพูดพูดพูดรถใหญ่มาแล้วนะ
สิมาให้ป้าลุงเบิ้งมานี่
มันสิหายบ่อายป้าลุงมานะ
แม่ กินนี่สวัสดีจ้าอยู่ เมื่อกี้สวัสดีจ้าอยู่พันให้
เบิ่งโทรหาอีแม่ก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้คนงอแงไผบอกให้ให้
เราเรื่องมันกดเขาเองอาชีพได้
งอแงแล้วเด้ งอแงแล้วเด้
เอาเห็ดเป็นบ่บัดนี้
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้ว เมื่อคืนนี้ฝันได้บายขี้นะคะ เต็มไม้เต็มมือเลยขี้เด็กน้อยนะคะซื้ออะไรดีคะเลขขี้เข็บนะคะศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งจะไปฝากของ ฝากอันของไปก่อนนะคะเป็นจิรอกับ กับเฮดนะคะที่พี่ใบหม่อนสั่งนะคะ ที่เพิ่นซื้อไว้นะคะจิรอสองพัน จากบุหูถุงใด
อันเฮ็ดมีเฮ็ดยังไงก่อน
เฮ็ดปวกเฮ็ดเปิกนี่แหละค่ะนี่
บ่เฮ็ดละโง่แล้ว
จักเฮ็ดยังก็เอาไปโลดอันนี้เห็ดนะคะรวมๆกันเพราะว่าตุ้ยๆก็ห้าม
อืม
ได้แล้วนะกับ โฮมมาให้
จิรอน่ะตัวอยู่ในถุงเนาะถุงใหญ่น่ะตัวพูดสองพัน
อืม พรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็จะไปให้อันแอนนะมาเอาอยู่เพื่อน ใส่กล่องไปแล้วก็ปลาร้าว่าสันยังกันนะ
ยังไง มันคืออะไร
ของกินเราหรือเปล่า
ก็แม่นนะ คือกันเลย
เฮ็ดเหรอ คือมันเลอะแต่ว่าตูกอะมีแต่เลียด
บ่เอาออกมันเมื่อจังล่างมันนี่นะขอตัก เก็บ
เฮ็ดเหรอ
อืมจุ่มแล้วคนจุ่มง่ายนะ
อืม เมื่อเราก็ว่าอยากไป ฝากให้พี่อันนั้นนะ
เออแยก
พี่ทราย
แยกออก
ยังไม่ได้กิน
จิโร่ได้ยังจะทงเบิ่ง
ป้าจันก็ยังไม่ได้กิน
ได้ยังจะทงจิโร่นะ เพราะว่าเขาฝากไว้ตอนนั้นจักทงหลายทงเติบได้
อืมใช่ มันจะเป็นทุ่งอยู่กันแต่ว่า
จังว่าเบิ่งมันยังจะทง แตกเลย
เห็ด
เอออันนี้ก็ตูน
มันแข็งเลยมันแข็งเกินจะว่าจุดในทุ่งนะว่าจะ
อืม มันคืออะไร
ทุ่งตัวใหญ่นะว่าจะ
จิรอนะอืม อันนี้ก็คือ สลอน จาน ก็ให้ลงข้างหนึ่ง
ตัวนี้ถุงใหญ่นี่ก็เดี๋ยวว่าจะรอแล้วพี่
เออในถุงใหญ่ของพี่ใบมอน
เออแมนหมด
แม่นหมด
เออแล้วก็ทางนอกที่เหลือเอาไว้
เออ
ให้พี่เอ็น
เดนสามถุงจิโล ก็ให้กันไม่เป็นเฮ็ด อันนี้ก็จ้าแต่ข้าวใด
เอาว่าไปแช่เฮ็ดกินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฝากให้นะคะพี่หมั่นค่ะแล้วก็มารับเอาที่ท่าเรือนะคะ
เฮ็ดพี่ใบมอนในตัวนี้
มาให้อัน
สองถุงนี่เด้
พี่นางมารับเอาค่ะ
นี่ซื้อน้ำลังเด้
จะให้คนเอาข้ามเรือฝากไปให้นะคะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ในบ้านอยู่ในเขมราชเนี่ยเพิ่นมารับเอาเองไงพี่อันมอนเพราะว่าเพิ่นจะทำบุญนะคะวันที่สามเจสีกับเทยเท่าก็จะเดินทาง
พอดีแล้วเรา พอว่าเราสิขวมกับมืออื่นก็เราว่ารอบบ่ายเราขวมไปเด้พอดีแล้ว
ไป อืมอืมพอดีแล้วเพราะว่า
เรามารอบ
เพราะว่าสี่โมงให้เรามารับเอาเราเลิก เวียกแล้ว ค่ะอันนี้คือขึ้นมาพักผ่อนเซามีเหือเซามีแหงค่ะมื้อแรกกับเมื่อยกับ บอกเกี่ยวนะคะให้เขาตัดเอา พักผ่อนบ้างค่ะ หน้าแร่หมดแล้วค่ะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ย